โอ้ ตัวใหญ่เลยครับ ตัวนี้แน่นอนแหลกเมื่อกลางก่อนนะครับที่ผม ใส่คอนโดปลาไหลนะ แล้วก็ หาคอนโดปลาไหลผมหานะครับน่าว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ
สวัสดีครับผมบ่าวนัทนะครับ ก็มาพบกันแล้วนะวันนี้ผมก็พาทุกคนมาดักปลาไหลนะครับ จะมาซ้ำไม้เดิมนะครับไม้ที่ผมมาดักปลาไหลด้วยคอนโดนะครับ ได้ไปหนึ่งตัวนะคลิปที่แล้ว คลิปนี้มาแก้มือไหมนะครับนี่ กลางนี้ผมปลากระบอกลั่นมานะครับห้ากระบอกนะ ใส่เยื่อปลานิลนะครับใส่เยื่อปลานิลต้ม กาตอนต้มปลานะครับก็ไม่ต้องใส่ได้มากนะครับใส่เก๋ใบไกลก็พอนะ แล้วก็เอาไปต้มนะครับไอปอซุกก็ใจห่านได้แล้วนะครับ <laughs> ต้มไม่ไอนะเนี้ย กับผมมาตึงไม้แล้วนะครับก็เราไปดักกันเลยว่านะไป มาครับ มาดักกันเลยนะ เดี๋ยวผมเตะเนื้อให้ดูก่อนนะว่าผมใส่เนื้อเยอะไหมนะ นี่ อันนี้ต่อนางมันผมใส่เนื้อแก่นี้นะครับไม่เยอะนะ ใส่เนื้อไม่เยอะนะครับใส่เยอะเดี๋ยวมันจะตาย มาครับ กาตรงนี้ลอยลองลอยดีผมดักคอนโดไปนะ <laughs> ไม่ได้ตรงนี้ ดักที่เดิมนี้แหละ เสร็จครับผม ดักง่ายๆนะ ไม่เหมือนคอนโดนะครับดักยากที่ตาย เอาตรงนี้อีกหนึ่งกระบอกกันนะดักกลางๆอันนี้แหละ พื้นที่มันจำกัดนะครับ เก็บมากเลยนะ ก็เลยต้องดักกลางๆไง เซตไปอีกหนึ่งกระบอก โอเคครับตัดปลามาเลือกกระบอกสุดท้ายเลยนะ ตอนนี้ก็จะกำแล้วนะครับ ไม่เห็นแสงแหละ ก็ดักกันไม่ไกลมากนะครับ ตรงนู้นมีหนึ่งกระบอกด้วยนะ โอเคเสร็จแล้ว ก็โอเคนะครับผมก็ได้ตังกระบอกลั่นดักปลาไหลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้แล้วไหมนะครั้งนี้ ก็ต้องรอลุ้นกันตอนเช้านะครับ
สวัสดีตอนเช้าครับผม ก็ได้เวลามาดูกระบอกลั่นแล้วนะครับ ก็ไปลุ้นกันด้วยกันนะครับว่าจะได้ปลาไหลไหมนะครับวันนี้ กับผมเดินมาตึ้งไม้แล้วนะครับ มาเลยกันเลยนะ ได้ไม่เสียเวลานะครับ กระบอกแรกนะครับตรงนี้ ไม่รู้ได้ไหมนะ อืม มันจะได้นะครับ ผมได้ยินเสียงหนังกรูดเลย อี ชัดเจนกับผมโอ้โห โอ้ ตัวใหญ่เลยครับ ตัวนี้แน่นอนแหละเมื่อกลางก่อนนะครับที่ผม ใส่คอนโดปลาไหลนะ แล้วก็ หาคอนโดปลาไหลผมหานะครับน่าว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ง่ายมากนะครับตัวนี้ ทุกคนอาจจะดูเม็ดนะ เป็นตัวอยู่ ตัวนี้แน่นอนนะครับแหลกกลางก่อน โอเคครับมาดูกันต่อตรงนี้ อยู่ข้างๆกันเลยนะ แต่ตัวใหญ่แล้วนะครับ กระบอกแหลกกันได้เลย กระบอกเนี้ย น่าจะไม่ได้นำก้อนๆ ไม่ครับกระบอกนี้ไม่ได้ แต่ได้มาหนึ่งกระบอกนะครับตรงนี้หนักข้างๆกัน มาครับมาดูกันต่อตรงนี้ ตีตรงนี้แหละตีกลางก้อนนะครับตีป่าเลยมัน ก้าวแล้วก็อ่าคอนโดปังเลยนะครับ นี่ตีตรงนี้ ได้ไหม ไม่ครับไม่ได้ตรงนี้ ก็เหลืออีกสองกระบอกนะ เหลือสองกระบอกตรงนี้นะครับ ดูกระบอกนี้ก่อนนะ กระบอกนี้นักนัก ได้ไหม นักนักอยู่นะ ไม่ครับไม่ได้ ก็เลือกกระบอกสุดท้ายแล้วนะครับตรงนู้น กระบอกสุดท้ายนะครับตรงนี้ ได้ไหม ไม่ ไม่ได้นะครับ เอาได้ปะ ได้ตัวเดียว ไม่นี่ปลาไหลหายไปไหนหมดไม่รู้นะครับ ผมดักกระบอกลั่นเอาไว้ห้ากระบอกนะ ได้ตัวเดียวนะครับตัวใหญ่ และกลางก่อนนี่ผมมาดักด้วยคอนโดก็ได้ตัวเดียวนะครับ สปาไม้ก็ด้วยแต่ว่าได้ ได้หน่อยจัง ปลาไหลหน้าว่ายังน้อยนะครับ ไปกับไปตีปลาไหลกันนะ เก็บกระบอกลั่นเสร็จแล้ว โอเคครับมาเตะปลาไหลกันเลยนะ ได้หนึ่งตัวนะครับ ตัวใหญ่แต่ว่า คุมเรียได้นะ อ่าอะไรอะทุ่นเนี่ย วันนี้ คิดว่าทุ่นได้แล้ว ได้หนึ่งตัวตัวใหญ่เลยนะครับ ตัวใหญ่ว่าก้าวคู่กันแน่นี่ น่าจะตัวใหญ่นี่แหละมาครับเตะเลยนะ โอ้ นี่มัก อืมตัวนี้ เกือบครึ่งกิโลได้นะครับ นี่มัก พอผมว่าตัวนี้ประมาณสี่ขีดได้นะ ใหญ่จริงนะครับ ตัวนี้แหละแหละกลางก้อนนะครับตีตำคอนโดของผมปังเลยนะ นี่ ใหญ่จริงใหญ่จริงตัวนี้ ก็เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันนะครับตอนเช้านี้ ดักปลาไหลด้วยกระบอกลั่นใส่เหยื่อปลานิลนะครับ ก็ได้มาหนึ่งตัวนะ ตัวใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับปลาไหลตีได้นะ ใส่สี่ขีดนะครับตัวนี้ ได้ตัวใหญ่เลยนะครับ <laughs> ผ่านครับผม ได้หนึ่งตัวก็คุมแล้วนะครับตัวนี้ เริ่มมีอู้แล้วนะครับนี่ ปลาไหลมีอู้ด้วยนะครับทุกคนก็เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูนะนี่ มันมีหูด้วยนะครับ สองข้างเลย มีหูนะครับ <laughs> อืม ก็ได้หนึ่งตัวนะครับวันนี้ โอเคครับผมก็สรุปว่าดักปลาไหลโดยกระบอกลั่นดักปลาไหลนะครับใส่เหยื่อปลานิลต้ม มาดักกันตีไม้เดิมนะครับ ก็ได้ปลาไหลหนึ่งตัวนะ ก็ยังดีนะครับที่มีผู้นานแล้วนะ <laughs> ดีว่าไม่มีผู้นานนะครับ ก็โอเคนะครับก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะ ก็เจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ช่วงนี้หากินไม่ค่อยมั่นเลย <laughs>